สวัสดีค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้มาดูโค้งสุดท้ายล่างประจำงวดวันที่หนึ่งมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกัน มาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่าน โชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ ท่านผู้ชมและ เอฟ ซี คะ ชมคำเตือนจากทางช่องของอาจารย์แล้วเราก็ลองมาดูโค้งสุดท้ายที่อาจารย์จะวางให้นะสำหรับงวดวันที่หนึ่งมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ อันนี้ก่อนที่เราจะ มาดูนะคะสรุปโค้งสุดท้าย เดี๋ยวอาจารย์จะให้ดูนะสูตรหลักหน่วยสักเล็กน้อยก่อนนะคะ สูตรหลักหน่วย อาจารย์เคยวางหลักหน่วย หลักหน่วยล่างนะคะ ไปให้แล้วสองสูตรนะคะ แล้วก็จับชนกัน นะคะ จับชนที่ สอง เอ่อ สองสูตรนะคะ จะได้เลขมาถึงถึงสองตัวด้วยกันนะ ทีนี้ลองมาชมดูสูตรนี้ก่อนนะคะ สูตรนี้จะเป็น สูตรที่อาจารย์จะ ให้ชมนะคะ จะ งวดนี้จะเป็น งวดที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ มาแล้วทั้งหมดยี่สิบหกงวดนะคะตั้งแต่งวดที่ออกเก้าเจ็ดมาเลยนะคะ อาจารย์สูตรนี้จะมีทั้งหมดสี่ตัวนะคะ อ่า ก็ ก็เข้ามาเดินดีนะคะ อาจารย์จะสไลด์ให้ดูอย่างช้าๆก่อนนะคะ มาทั้งหมดเลยนะคะ จนกระทั่ง ถึง งวดที่ อ่า ยี่สิบห้านี้ก่อนนะคะ ยี่สิบห้า อ่า สามศูนย์นะคะ เมื่อสักครู่นี้ก็มี ห้าเจ็ดกับ รองวดนี้นะคะ ว่าจะเข้าต่อไหมนะคะ ตามนี้นะ นี่ค่ะ งวดที่ยี่สิบหกนะคะ งวดที่แล้วก็จะเป็นห้าเจ็ดเนี่ย อ่ะ งวดนี้ก็จะเป็นหกเจ็ดเก้าศูนย์นะคะ อาจารย์จะมาใส่ไว้ให้ตรงนี้นะคะ ตรงหกเจ็ดเก้าศูนย์ งวดที่แล้วก็เจ็ดแปดศูนย์สองนะคะ นี่ตรงนี้นะคะ เจ็ดแปดศูนย์สอง เอา ผลมาเลยนะคะ จะถึงวันส่งข้อสอบแล้วนะคะ ไม่ต้องเรียนอะไรมากนะคะ มาดูเป็น ชุดสรุปเลย เป็นโค้งสุดท้ายนะคะ หลักหน่วยนะคะ ตรงหลักหน่วยนี่นะคะ อาจารย์ ตรง แถวนี้ก็คือ สองสูตรนะคะ สองสูตรในคลิปที่สิบเจ็ดที่อาจารย์สอนไปนะคะ จะเป็นแบบหกหลักกับแบบห้าหลักจับชนกันนะ จับชนกันก็จะได้ที่ เอ่อสี่ตัวนี้นะคะ แล้วก็มาสี่แต่ละงวดก็ได้ไม่เหมือนกันนะคะจะมีสี่ตัวบ้างสองตัวบ้างใครชมแล้วคะหลักหน่วยล่างในคลิปที่สิบเจ็ดนะคะตรงนี้นะ อาจารย์จะ ทำ ขีดให้ตรงนี้เลยนะคะเนี่ยคลิปที่สิบเจ็ด อันนี้จะเป็นแบบ แบบหกหลักนะคะแบบหกหลักกับแบบห้าหลักเอามาจับชนกันก็จะได้สี่ตัวนะคะสี่ตัวที่ถือเยอะสุดนะคะแล้วก็มีสองตัว เอ่อสามตัวบ้างแล้วงวดที่แล้วเอ่องวดที่แล้วได้เจ็ดแปดหนึ่งนะคะหวยออก เอ่อที่ห้าเจ็ดนะคะก็เข้ามาที่เจ็ดที่เป็นหลักหน่วยนะคะตรงนี้นะคะ อ่ะเดี๋ยวค่อยเริ่มติ๊กนะเดี๋ยวอาจารย์อธิบายให้ชมเฉยๆนะส่วนสำหรับงวดนี้เมื่อสักครู่นี้ที่อาจารย์ให้ดูก็คือหกเจ็ดเก้าศูนย์นะคะจะเห็นว่าจากตรงนี้ชนสองสูตรได้เจ็ดกับแปดถ้าตรงนี้ชน กับสูตรนี้ด้วยนะคะถ้าสูตรนี้ยังเดินต่อไปนะคะจากเอ่อยาวมาทั้งหมดนะยี่สิบเจ็ดงวดแล้วนะคะ ยี่สิบหกงวดแล้วงวดนี้เป็นงวดที่ยี่สิบเจ็ดแต่อาจารย์ตัดมาให้ชมแค่สิบสองงวดนี่นะคะทำมาเป็นระยะสั้นๆนี่ให้ให้ชมนะคะ เรา เราลองมาติ๊กดูนะคะเอาดูที่หลักหน่วยก่อนนะคะหลักหน่วย อ่าตรง เอ่อ เดี๋ยวอาจารย์จะขีดค่า ออกไปเลยนะคะเพราะว่าเราจะต้องการรู้แล้วนะคะว่าเราจะใช้ เลขอะไรดีนะคะอาจจะไม่มาตามที่อาจารย์ทำให้นี่ก็ได้นะคะอันนี้อาจารย์ทำไปตามสูตรเฉยๆนะคะ อันนี้สองสูตรนะคะชนกันมาที่สองสูตรได้ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่อันนี้สูตรนี้สูตรเดียวนะคะเพียงแค่สูตรเดียวก็ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ได้เหมือนกันเลยนะคะในงวดที่ออกเก้าศูนย์นี่นะคะก็ตัดไม่ได้เลยนะคะก็จะได้สี่ตัวนะคะก็มาทั้งหมดนี่ก็มาที่เลขศูนย์นะคะ ต่อไปหวยออกแปดสามนะตรงนี้เป็นเก้าศูนย์สองสามนะคะอันนี้ก็เก้าศูนย์สองสามอ่ะสอง สองสูตรนี้ตัดไม่ได้เลยนะคะจากสูตรที่ชนแล้วนะคะอันนี้สูตรที่ชนแล้วอันนี้สูตรปัจจุบันสูตรที่อาจารย์สอนเมื่อบอกเมื่อสักครู่นี้นะคะ อ่าก็ มาที่แปดสามอ่านะคะมาที่แปดสามอ่า ก็ตัดตรงไหนทิ้งไม่ได้นะคะต่อมาตรงนี้นะคะนี่มีเจ็ดกับแปดอันนี้ก็มีเจ็ดกับแปดก็โอเคนะคะตรงสี่กับห้านี้ก็เอาเอาทิ้งไปนะคะสี่ห้านะคะก็มีแค่ออกสามแปดนะคะก็ตรงนี้นะคะสามแปดนะคะ ต่อมา งวดที่สี่นะคะงวดที่สี่ ดูที่หลักหน่วยก่อนเลยนะคะหลักหน่วยตรงนี้หนึ่งสองสี่ห้านะคะสูตรนี้อันนี้หนึ่งสองห้าตัดตัวเลขสี่นี้ออกไปนะคะหนึ่งตัวก็ได้เป็นเก้าห้านะคะเลขห้าที่เป็นหลักหน่วยนะคะ ต่อมาตรงนี้สี่เจ็ดแปดอันนี้ก็สี่ สี่ห้าเจ็ดแปดกับสี่ห้าเจ็ดแปดตัดไม่ได้เลยนะคะหวยออกมาที่ห้าเจ็ดอ่ะก็ ก็ได้ตัวเยอะไปนะคะถึงสี่ตัวมาหนึ่งตัวนะคะต่อมาตรงนี้นะคะ เก้าศูนย์สองสามอันนี้หนึ่งกับสองนะคะหนึ่งกับสองไม่มีเลยนะคะอันนี้สามารถตัดออกไปได้หมดเลยนะคะเหลือแค่เลขสองตัวเดียวเลยนะคะเลขเหลือเลขสองตัวเดียวนะคะ ตามนี้นะคะ ต่อมาตรง งวดที่เจ็ดนี่นะคะ อ่าเก้าศูนย์สองสามอันนี้ อันนี้ศูนย์หนึ่งสามนะคะศูนย์หนึ่งสามก็จะมีเลขศูนย์กับเลขสามนะคะที่ได้นะคะแต่สองกับเก้าไม่มีนะคะก็ตัดสองกับเก้าออกไปนะคะ ก็จะได้เป็นเลขสามนะคะเลขสามตรงนี้เลขสองนะ ต่อมาตรงงวดที่แปดนะคะ ห้าหกแปดเก้านะคะกับห้าหกเจ็ดนะ ก็มีห้ากับหกนะคะมีห้ากับหกที่เหมือนกันแปดกับเก้าไม่มีนะคะตัดออกไปเลยนะคะแปดกับเก้าไม่มีนะคะก็จะเหลือสองตัวนะคะคือห้ากับหกก็มาที่สามหกค่ะเข้าเลขหก ต่อมาแปดศูนย์สองสามนะคะแปดเก้าสอง อ่าแปดเก้าสองอันนี้มีแปดกับสองไม่มีศูนย์กับสามอ่ะอันนี้เราสามารถตัดศูนย์กับสามออกไปได้นะคะก็เหลือแค่เลขสองกับเลขแปดนะคะหวยออกที่เก้าสองอ่าก็จะมาหนึ่งตัวจากสี่ตัวก็จะเหลือแค่สองตัวนะคะ สองกับแปดก็มาที่สองนะ ต่อมางวดนี้นะคะเจ็ดศูนย์หนึ่งอันนี้ก็เจ็ดศูนย์หนึ่งอันนี้ตัดไม่ได้เลยตัดได้หนึ่งตัวนะคะคือเลขแปดนะคะตัดเลขแปดไปนะคะเฉพาะสูตรนี้นะ เราก็จะเหลือ สามศูนย์อ่ะ เหลือที่ ศูนย์กับเจ็ดนะคะศูนย์กับเจ็ดออกมาที่สามศูนย์นะคะอ่ะงวดที่เราจะถึงนี่ก็คือห้ากับเจ็ดนะ ห้ากับเจ็ดที่ออกห้าเจ็ดนะเราตัวนี้มีเจ็ดแปดศูนย์หนึ่งนะเจ็ดแปดศูนย์หนึ่งอันนี้ก็เจ็ดแปดหนึ่งนะอันนี้ตัดออกไปได้หนึ่งตัวนะคะคือเลขศูนย์ก็จะเหลือเจ็ดแปดหนึ่งเหมือนเดิมนะคะเหลือเหมือนเดิมนะคะก็ออกมาที่ห้าเจ็ดนะคะสำหรับงวดนี้นะคะจะเป็นไปตามคาดหวังที่เราที่อาจารย์ วาดหวังไว้หรือเปล่านะคะ หกเจ็ดเก้าศูนย์นะคะ หกเจ็ดเก้าศูนย์อันนี้มีแค่เจ็ดกับแปดนะคะเจ็ดกับแปด อ่ะตรงนี้มีเลขเจ็ดอยู่แค่ตัวเดียวนะคะอ่ะเลขแปดไม่มีนะคะก็ก็สามารถตัดออกไปได้หมดถึงสามตัวเลยนะคะก็จะเหลือแค่เลขเจ็ดแค่ตัวเดียวนะคะณเวลานี้นะคะ ที่เป็นหลักหน่วยนะ อ่ะจะตามนี้จะมาตามนี้หรือเปล่านะคะ เราลองดูก่อนนะว่าสูตรไหนจะมาสูตรไหนจะไม่มานะคะอาจารย์ทำไปตาม ตามสูตรนะคะจะได้แค่ตัวเดียวนะคะก็คือเลขเจ็ดตัวนี้นะคะไม่ทราบว่าจะมาหรือเปล่านะคะตรงนี้นะคะเลขเจ็ดนะ อันนี้หกเก้าศูนย์ไม่มีตรงที่ชนนี่นะคะก็เหลือแค่เลขเจ็ดตัวเดียว ถ้าเกิดในสูตรนี้ถ้าเกิดตัวไหนมาเดี๋ยวเราค่อยมาทำใหม่นะคะอันนี้เราทำไปตามที่เราเรียนมาในหลักหน่วยชนสองสูตรตรงนี้นะคะที่ได้เจ็ดกับแปดอันนี้จะหกเจ็ดเก้าศูนย์ก็จะเหลือแค่เจ็ดตัวเดียวนะคะอ่าตรงนี้ได้แล้วคะหลักหน่วยต่อมาเรามาดูที่หลักสิบบ้างนะคะหลักสิบ หลักสิบจะเป็นนะคะ โค้งสุดท้ายนะคะโค้งสุดท้ายล่างเป็นหลักสิบนะคะเราก็จะมีเอ่อ เป็นเลขวางเป็นคงที่ไปเลยนะคะเอาสี่ตัวเท่ากันนะคะคัดมาตั้งแต่งวดที่ออกเก้าศูนย์เลยนะคะเก้าศูนย์เราจะ คัดมาจากเลขสามห้าแปดเก้านะคะจะมีแค่สี่ตัวเลขนี้เท่านั้นก็คือสามห้าแปดเก้าจะออกเก้าศูนย์นะคะ ลองสังเกตดูนะ นี่ก็เก้านะคะเก้าศูนย์ ต่อมานะคะเราก็จะมาดูงวดที่สองนะคะแปดสามนะคะก็ได้เลขแปดนะคะอันนี้สามแปดก็ได้ที่เลขสาม เก้าห้านะคะก็เลขเก้าจากสี่ตัวนะคะเอาสี่ตัวเท่ากันกับหลักหน่วยเนี่ยค่ะ ห้าเจ็ดนะคะก็เป็นเลขห้านะคะ สามห้าแปดเก้าเหมือนเดิมนะคะก็ออกแปดสอง แปดสองนะคะ แล้วก็สามห้าแปดเก้านะคะก็เป็นแปดสามนะคะอันนี้ก็สามหกค่ะ อันนี้ก็เก้าสองค่ะแบบนี้นะต่อมาก็เป็นสามศูนย์นะคะ แล้วก็ห้าเจ็ดนะคะจะแถมให้อีกสักงวดหนึ่งไหมคะเอ่องวดนี้จะเป็นนะงวดที่สิบสองเท่ากันนะคะก็มีสามห้าแปดเก้านะคะเราก็ลองเอา เอามาทั้งหมดเลยนะคะเอาทั้งสามห้าแปดเก้ามาหมดนี่เลยนะคะลองเอามาตั้งนะคะเอามาตั้งดู มาตั้งนะคะตรงที่เป็นหลักสิบนะคะคือสามห้าแปดเก้านะคะอาจารย์จะ เผื่อใครจะไม่ชอบตัวที่ชนกันนะคะที่เป็นเลขเจ็ดนี่นะคะแถวที่เป็นเลขเจ็ดนี้ก็อาจจะ เอาตั้งหมดนี่ก่อนนะคะคืออย่างละสี่ สี่ก็เป็นสิบหกชุดนะคะอันนี้จะเป็นสิบหกชุดตรงนะคะตรงตรงเลยนะคะถ้าเกิดมานะคะจะมาเป็น ตรงนะคะอันนี้จะเป็น ชุดตรงๆนะคะจะมาเป็นตรงจะมาตัวไหนนะคะ จะมาตัวไหนตรงนี้นะคะ ก็รอผลนะคะรอผล วันที่หนึ่ง มีนาคม หกห้า แบบนี้ค่ะ หนึ่งมีนาคมหกห้าจะมีทั้งหมดสิบหกชุดนี้ถ้ามาตามสูตรนะคะก็จะมาเป็นตัวตรงเลย อันนี้ทีนี้เราก็ลองมาตัดอีกแบบหนึ่งนะคะอันนี้เราได้ที่เป็นเลขเจ็ดแล้วนะคะเราก็จะมีแถวที่เราชอบก็คือแถวที่เป็นเลขเจ็ดเนี่ยนะคะเราก็จะมาตีกรอบไว้ก่อนนะคะตรงเลขเจ็ดอาจารย์หยิบปากกาผิดด้ามนะคะ เอาเป็นสีแดงๆดีกว่านะคะให้ได้เห็น ได้ตัดกันนะคะ ตรงช่องนี้นะ ช่องนี้ นะ ทีนี้เรา อาจารย์จะทำตัวที่ที่มายากนะคะอาจารย์จะทำให้ดูตรงนี้นะคะก็เดี๋ยวอาจารย์ขออนุญาตเขียนก่อนนะคะก็คือห้ากับเจ็ดที่หวยออกงวดที่แล้วนะคะ ห้ากับเจ็ด เราจะบวกกับ เจ็ดที่เป็นหลักหน่วยนะคะดึงลงมานะแล้วก็เจ็ดที่เป็นหลักหน่วยนะคะ จับทะแยงมานี่อ่ะนิ้วฟาดหางมาไว้นี่นะคะแบบนี้นะ แล้วเราก็บวกกันเจ็ดกับห้านะคะเป็นสิบสองใส่สองไว้ แล้วก็บวกกับเจ็ดสองเป็นสิบสี่นะคะ ก็เอาสี่บวกกับสองก็คือเลขหกนะคะ อาจารย์ก็ทำให้ดูหลายหลายครั้งแล้วนะคะแบบนี้นะเราจะเป็นหกเนี่ยค่ะที่จะ อ๋อมายากนะคะคือมายากมาได้มาได้เหมือนกันนะคะแต่จะมายากซะหน่อยนะคะจากหวยที่มีทั้งหมดนะคะสี่สี่สิบหกชุดนี้นะคะที่ที่เป็นเลขหกนะคะอาจารย์ก็จะใช้เป็นดินสอแล้วกันนะคะเผื่อใครชอบนะคะอาจารย์จะตัดออกไปนะคะสี่ตัวนี้เลยนะคะ แล้วตรง แนวเลขเจ็ดที่เราชอบอยู่นี่นะคะแล้วก็เอาเก็บไว้ ส่วนไอ้ส่วนที่เหลือนี้นะคะก็จะมี ตัดด้วยแต้มก่อนนะคะแต้มสองตัวบนที่เราเรียนกันมานะคะจะไอ้สองตัวล่างนะคะแต้มสองตัวล่างนะสองตัวล่างที่รวมกันจะได้ที่หนึ่งห้าศูนย์นะคะคือหนึ่งห้าศูนย์อาจารย์จะเขียนไว้ตรงนี้นะคะตรงหนึ่งห้าศูนย์นี่นะเป็นแต้ม สองตัวล่างชนกันที่สองสูตรนะคะสองสูตรนี้จับชนกันจะได้ที่หนึ่งห้าศูนย์นะคะเอองวดที่แล้วก็เข้าอยู่นะคะแต้มเออที่เข้าเป็น เออหวยออกห้าเจ็ดแต้มสองนะคะเข้าอันนี้ก็เลยมามาทำตามแบบเก่านะคะได้หนึ่งห้าศูนย์ก็มาตัดด้วยแต้มนะคะอันอันตรงนี้ไม่ต้องตัดเลยนะคะเพราะตัดหกออกไปแล้ว ก็มาเหลือที่เก้าชุดนี่นะคะ เออ สี่สี่สามสิบสองชุดนะคะจากสิบหกชุดเหลือสิบสองชุด ตัวแรกเลยนะคะที่เป็นสามเจ็ดเนี่ยแต้มศูนย์นะคะเออได้แต้มนะคะวงกลมไว้ก่อนนะคะตัวแรก เออสามเก้าแต้มสองนะคะไม่ได้นะคะดินสอตัดออกไปก่อนนะคะ สามศูนย์แต้มสามก็ไม่ได้แต้มนะคะห้าเก้าแต้มสี่นะคะห้าศูนย์นี่แต้มห้านะคะเออได้แต้มอยู่นะคะ ถ้าเผื่อใครชอบนะคะแต่หลักหน่วยจะไม่ได้นะคะหลักหน่วย ที่เราจับชนกันไว้นะคะไม่ได้ครับก็ไม่ทราบว่าสูตรไหนจะเข้าสูตรไหนจะหลุดนะคะแต่ว่ามันจะได้น้อยชุดนะคะไม่เยอะ ส่วน ห้าเจ็ดนี่ก็แต้มสองอันนี้ไม่ได้แต้มนะคะ ถ้าเผื่อใครชอบถ้าอยู่ในช่องที่เป็นเลขเจ็ดอาจารย์จะ จะจริงๆก็อยากจะตัดออกนะคะจะเอาแต้มเป็นหลักเลยนะคะถ้าเผื่อใครชอบก็ไว้อย่างนี้ก่อนละกันเนาะในในช่องที่เป็นสี่เหลี่ยมนี่นะคะอาจารย์จะชอบเลขสามเจ็ดนี่นะคะห้าเก้าแต้มสี่นะคะห้า ห้าแปดเก้านี่ก็แต้มเจ็ดนี่นะคะเก้าเก้าเก้าสองสิบแปดแต้มแปดนะคะ เก้าศูนย์นี่ก็แต้มเก้าอันนี้แต้มแปดนะคะก็เนี่ยจะหมดแล้วค่ะเหลืออยู่นอกกรอบที่ได้เป็นห้าศูนย์แต่ก็ไม่ได้ตัวชนที่เป็นหลักหน่วยนี่ค่ะ ก็จะมีแค่ ชุดเดียวเลยนะคะ สามเจ็ดนี่นะคะเป็น ชุดที่อาจารย์เอ่อก็ชอบอยู่นะคะจะ ชนที่เด่นล่างระยะยาวที่ได้สามห้าเก้าหนึ่งนะคะก็มีเลขสามแล้วก็เลขลับพารวยนะคะก็จะมีเลขเจ็ดอยู่นะคะเลขเจ็ดอยู่จะจะครบหมดเลยนะคะเนี่ยเลขนี้นะคะจะ ชนทั้ง ทั้งหลายตัวนะคะถ้าเผื่อสองสูตรนี้หลุดนะคะตัวนี้ก็จะได้แต้มอีกหนึ่งตัวนะคะ อ่านอกนั้นใครชอบเลขไหนนะคะในจำนวนสี่ สี่สิบหกชุดเป็นชุดตรงนะคะ อ่าชอบก็จัดเลยนะคะในจำนวนนี้นะ นะคะ ลองดูนะเผื่อใครจะชอบยังไงตรงนี้ก็ไม่ได้มีอะไรนะคะตรงนี้อาจารย์เอาตัว ตัวเด่นนะคะที่เป็นหลักหน่วยนี้มาลองวางดูนะคะหลักหน่วยวางแล้วก็จับกับแต้มนะคะก็จะ เลขก็จะสอดคล้องกันนะคะมี สองเก้านี่ค่ะอันนี้ไม่มีนะคะใครจะชอบนะคะ อันนี้ก็มีสามเจ็ดเหมือนกันนะคะ จับ เอาหน่วยนะคะมาจับด้วยแต้มนะคะก็จะมีหนึ่งเก้า สามเจ็ดหนึ่งเก้าสองเก้าแล้วก็หนึ่งศูนย์ตรงนี้นะคะแล้วก็มีห้าศูนย์ที่ชนกับตัวนี้นะก็ประมาณนี้นะคะ จะลองทำดูเฉยๆนะคะเอาหลักหน่วยนะคะมาวางกับแต้มแล้วก็จับนะ แต่ตรงนี้จะเป็นอ่าสิบหน่วยนะคะสิบหน่วย อ่าชอบ ชุดนี้นะคะลองชุดนี้นะ แต่อยู่ในที่อยู่ในกรอบที่เป็นเลขเจ็ดนี้จะ เออไม่ได้แต้มเลยนะคะห้าเจ็ดก็เป็นสิบสองเจ็ดสองสิบสี่ก็เป็นอันนี้เป็นสิบห้าแต้มห้าแต้มห้าแต่ เออเลข เลขระยะ ระยะยาวนะคะล่างนะจะมีสามห้าเก้านะคะ สามห้าเก้าหนึ่งสี่ก็จะไม่ได้นะคะระยะยาวก็จะหลุดไปอันนี้อาจารย์ก็จะไม่ชอบนะคะ ถึงแต้มได้ก็จริงแต่ว่าระยะยาวมาไม่ครบนะคะมาไม่ครบนี่ค่ะ คัดคัดเลือกมาแล้วนะคะก็จะมีสวยอยู่ตัวเดียวจะมาหรือเปล่านะคะ จะมาไหมนะคะที่ชนตรงนี้ด้วยนะคะตรงนี้ด้วยเลขเจ็ดนะคะสามเจ็ด สามเจ็ดแล้วก็แต้มก็ได้ด้วยนะคะแต้มศูนย์ แต้มศูนย์นะคะแล้วก็มีระยะตรงนี้นะคะเลขลับพารวยก็มีเลขสามด้วยนะคะแล้วตรงนี้ก็เป็นเลขเจ็ดมีด้วยนะคะ ตัดตัวที่ไม่ชอบออกไปนะคะเลขสี่กับเลขหกนะคะตรงนี้นะคะ สายแข็งก็ได้ด้วยนะคะเลขสามประมาณนี้นะ ชอบก็จัดนะคะไม่ชอบก็มองมันผ่านไปหรือว่าจะคัดเลือกเอาเองในนี้ก็ได้นะคะ สำหรับงวดนี้นะคะ สามห้าแปดเก้า นี่นะคะ กับ หกเจ็ดเก้าศูนย์ นี่ใครชอบเลขไหนก็เลือกนะคะ อาจารย์จะมาสรุปที่ โค้งสุดท้ายนะคะ โค้งสุดท้ายล่างนะคะ ตามนี้เลยนะ ชอบก็จัดเลยนะคะ ไม่ชอบก็ชมมันผ่านไปก่อน หรือรอให้ เอ่ออาจารย์ก็สอนมาตั้งแต่คลิปแรกๆของล่างนะคะ ก็จะเลขจะสัมพันธ์กันมาแทบทุกสูตรเลยนะคะ มาถึงเวลานี้แล้วก็ยังได้อยู่น้อยชุดอยู่ดีนะคะ ตามที่อาจารย์บอกไปเมื่อสักครู่นี้ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ และเพื่อนสมาชิก เอ่อโดยเฉพาะ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านเลยนะคะเอ่อเลือกเลขที่ใช่แล้วก็เลขที่ชอบแล้วก็ขอให้สมหวังด้วยนะคะ สมหวังในงวดวันที่หนึ่งมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ เอ่อในอีกไม่ช้านี้แล้วนะคะ ไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านะคะเอ่อผ่านค่ำคืนนี้ไปพรุ่งนี้ก็ยังมีอะไรที่ดีๆอาจารย์ก็จะลงให้ชมไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ทราบว่า มาถึงตรงนี้แล้วใครจับจองเลขอะไรไว้บ้างนะคะ รายงานอาจารย์มาบ้างก็ได้นะ อาจารย์ก็ยังไม่ค่อยได้จับจองอะไรเลยนะคะ มัวแต่ทำสูตรนะคะ หาสูตรไปเรื่อยๆนะคะ ก็มีความสุขในการทำสูตรนะคะ อยากให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ